ถึงการท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แค่ต่างชาติล่ะค่ะ คนไทยได้ยินข่าวนี้ก็ยังรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วหรอ แล้วความเชื่อมั่นที่จะดึงดูดทุกคนมาเที่ยวที่บ้านเรา มันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เพราะล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ ที่ประจำอยู่ที่อ่าวมาหยาคุณผู้ชม มีการชักปืนยิงเพื่อนร่วมงานไปนะคะ โดยอ้างว่าที่กระทำแบบนั้นทะเลาะกันมาก่อน เป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ตั้งปมประเด็นไว้ต่างๆนะคะ ต้องดูว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นเพราะอะไรกันแน่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 10:50 น.ของวันนี้ค่ะ มีรายงานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่ประจำอยู่ที่อ่าวมาหยา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ ของอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ก่อเหตุใช้ปืนไม่ทราบขนาด ยิงกันเองในบ้านพักค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1คน เหตุเกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่ทานอาหารด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเพื่อนมันพูดไม่เข้าหู
อืม
พูดไม่เข้าหูเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็เลยเอาปืนมายิงทิ้งเลยนะคะ ต่อมาตำรวจประจำสภ.เกาะพีพีค่ะ ก็เข้าไประงับเหตุ แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเกาะพีพี จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนที่ก่อเหตุอายุ 27 ชื่อว่าณัฐวุฒินาดี เป็นชาวจังหวัดตรัง ในส่วนของคนได้รับบาดเจ็บก็คือนายอนุวัฒน์อินทรทัศน์ค่ะอายุ 26 ปี เป็นคนบ้านเดียวกันก็คืออยู่ที่ตรังเหมือนกันค่ะ กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าท้องนะคะ อยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลเกาะพีพี รายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่า หลังเกิดเหตุนายยุทธพงษ์ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปยังเกาะพีพีค่ะ เข้าตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน รอมอบตัวกับตำรวจ ก่อนถูกคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.เกาะพีพี แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนสาเหตุก็ยังยืนยันว่าทะเลาะกันทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ส่วนสาเหตุแท้จริง อันนี้ต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ แต่มันก็เกี่ยวความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวด้วย
เป็น 2เหตุการณ์ติดกันที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเมื่อวานนี้ที่เรือสปีดโบ๊ทใช่ไหมครับไปพุ่งชน
ค่ะ ค่ะ
เกาะไม้ท่อนที่จังหวัดภูเก็ตแล้วมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเป็นเด็ก5ขวบเท่านั้นเองเสียชีวิตเนี่ยมาเจอวันนี้เจ้าหน้าที่บนอ่าวมาหยาซึ่งอ่าวมาหยานี่สวยงามมากนะ
มาก
แล้วก็โอ้โหมาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปเนี่ยเข้มงวดวันหนึ่งต้องมีไม่เกินกี่คนขึ้นไปแล้วห้ามเล่นน้ำเพราะเขาอยากจะอนุรักษ์ที่มันจะมีฉลาม
ค่ะ ค่ะ
หูดำอ่ะใช่ไหม
เขาจะมีช่วงเวลาให้ลงน้ำได้ แล้วก็ช่วงเวลาไหนห้ามลงน้ำค่ะ
ใช่คือห้ามไปรบกวน
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำการที่เฝ้าระวังความสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่ในเวลานั้นเกิดไปทะเลาะวิวาทกันเองซะอย่างนั้น
ค่ะ
ครับเดี๋ยว